สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะฮะผม Bird Vatchara นะฮะจะพามาชมสะพานโกลเด้นเกตนะฮะและอธิบายประวัติความเป็นมาคร่าวๆนะฮะว่าประมาณไหนนะฮะนี่คือสถานที่ท่องเที่ยวติดหนึ่งในห้าที่ popular ที่สุดในอเมริกานะครับ ลองดูนะครับสะพานโกลเด้นเกตครับ เชิญครับสะพานแห่งนี้นะครับ สร้างเสร็จในวันที่ สิบเก้า เมษายนนะฮะปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด นะฮะ แปดสิบ กว่าปีแล้วครับ ข้างบนนี้นะครับก็จะมี Welcome Center นะฮะ มีร้านขายของที่ระลึกนะครับ แล้วก็จะมีร้านกาแฟนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ทราบว่าช่วงโควิดเปิดป่ะนะฮะ ลองดูครับ บนเดินขึ้นมานะฮะก็จะมีสวนหย่อมให้เดินเล่นนะครับ หรือว่าจะมีพิพิธภัณฑ์ หรือว่าจะมีรูปปั้นต่างๆนะครับ สามารถอ่านข้อมูลได้นะฮะ เยี่ยมครับเซฟแบร์มันสเตานะฮะ ผู้เขียนแบบสะพานโกลเด้นเกตนะครับ เยี่ยมเลยครับอึดครับ มีทางจักรยานนะฮะ สามารถปั่นจักรยานข้ามไปฝั่งนู้นได้เลยนะครับ เฟี้ยวครับ คือด้านล่างของสะพานนะครับ จะมีบอกหมดนะฮะ ข้างๆเนี่ยนะฮะจะเป็นมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ ยิ่งใหญ่ครับ ช่วงนี้นะฮะเป็นช่วงของโควิดนะฮะ ก็จะมีเวลาซ่อมแซมบำรุงรักษานะครับ สะพานครับ ดีครับต้องพัฒนาครับ เป็นสะพานสูงตั้งตระหง่าเลยนะฮะ สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ เก้าสิบ เมตรนะฮะ ใหญ่ครับ ด้านบนนะฮะก็จะมีที่บอกประวัตินะครับ หรือมีศูนย์ขายของที่ระลึกนะฮะ ขึ้นมาข้างบนก็จะมีที่นั่งชมสะพานได้นะครับ สบายครับ มากี่ครั้งก็ยังสดชื่นนะครับโกลเด้นเกตครับ นี่เป็นด่านขาเข้าเมืองซานฟรานนะครับ จะเสียค่าข้ามสะพานประมาณเจ็ดเหรียญนะฮะ รถไม่ต้องหยุดนะครับ เดี๋ยวมีบิลไปเก็บถึงบ้านครับ แต่ขาออกไม่เสียนะฮะ เข้าเมืองถึงจะเสียนะครับ ถ้าเป็นช่วงพีคๆนะฮะ ตรงนี้นะฮะ จะเต็มไปด้วยผู้คนหมดเลยนะฮะ เพราะว่าจะวิวดีครับ มีร้านกาแฟ มีทุกอย่าง มีร้านขายของที่ระลึกนะฮะ สายๆคนก็เริ่มเยอะแล้วนะฮะ เชิญครับ ตรงนี้รถไม่ค่อยหนาแน่นมากนะฮะ ขาออกไม่เสียเงินนะครับ สามารถเดินข้ามได้นะฮะ ฟรีครับ เป็นสะพานนะครับที่ทอดยาวเลยนะฮะ ระหว่างอ่าวซานฟรานซิสโกนะฮะ ไปยังเกาะเซาซอริโตนะฮะ บนถนนเส้นวันโอวันนะฮะ สายหลักนะครับของซานฟรานซิสโกนะฮะ โชคดีครับวันนี้ครับ หมอกไม่หนามาก ได้เห็นสะพานจนถึงปลายสายเลยฮะ ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามนะฮะ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะฮะ สะพานโกลเด้นเกตบริดจ์นะฮะ มีโอกาสคงไว้พบกันนะฮะ Keep going นะครับ Stay healthy stay safe นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ ไปครั
Take the ramp to U S one oh one South.
บ ทำงานต่อครับ ซานฟรานซิสโกนะฮะ มีโอกาสคุณได้พบกันครับ